สวัสดีค่ะ พบกับสมนึกchannel เช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูต้นทองอุไรกันค่ะ ต้นทองอุไรนะคะ เป็นไม้ที่นิยมปลูกทุกบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหรือว่าตามทางนะคะ ปลูกได้ทุกที่ค่ะ ทองอุไรนะคะ ปลูกง่ายค่ะ โตเร็ว ทนแล้งได้ดีค่ะ และชอบแสงแดดปานกลาง และก็แสงแดดมากเลยนะคะ ยิ่งเจอแดดแรงๆเงี้ยเขาก็จะออกดอกเยอะมากนะคะ สีสันสดใสสีเหลืองอร่ามเลยนะคะ แต่ถ้าปลูกในร่มนะคะ ดอกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ดอกก็ร่วงไวด้วยค่ะ อย่างที่เห็นดอกสีส้มๆนะคะ เป็นสายพันธุ์มิกกี้เมาส์ค่ะ สายพันธุ์ใหม่ค่ะ และไม่เพียงมีความสวยงามนะคะ ยังเป็นไม้มงคลด้วยค่ะ เชื่อกันว่าเสริมโชคลาภ กวักเงินกวักทอง เต็มบ้านเลยนะคะ เสริมโชคชะตาของผู้ปลูกด้วยค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเมล็ดนะคะ เมล็ดก็จะอยู่ในฝักนะคะ ฝักที่แก่ก็จะเป็นสีน้ำตาลที่เห็นเนี่ยค่ะ
ส่วนการขยายพันธุ์ก็จะมีการตอน การปักชำกิ่ง แล้วก็การเพาะเมล็ดนะคะ เราไปดูการปักชำกิ่งแล้วก็เพาะเมล็ดกันเลยค่ะ
เรามาปักชำในดินที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ใส่ขวดพลาสติกแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เห็นรากเขาเวลารากเขาเกิดมาเราก็จะได้เห็นเขาแบบง่ายๆเลยนะคะ ลงดินประมาณนี้นะคะ เราปักได้อย่างนี้แล้วเราก็เอาน้ำมาลดนะคะ ให้ดินชุ่มเลยค่ะ หลังจากที่เราลดน้ำแล้วนะคะ เราก็คลุมด้วยถุงพลาสติกค่ะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปนะคะ เราจะทำคล้ายๆแบบนี้ก็จะทำแบบควบแน่นนะคะ เขาจะมีน้ำหล่อเลี้ยงจากดินอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องรดน้ำค่ะ นี่เราจะได้เมล็ดจากฝักเขานะคะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ทุกคนดูนะคะ เมล็ดเป็นยังไง เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นเมล็ดบางๆนี่ค่ะ แล้วก็มีเยื่อหุ้มเมล็ดอยู่อันนี้ก็จะเป็นดินที่เรารดน้ำมาแล้วนะคะ ให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วก็ขุดหลุมเล็กๆค่ะ หยอดลงหลุมอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ต้องลึกมากนะคะ แล้วก็วางหลุมละเม็ดหรือว่า2เม็ดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพรมน้ำเล็กน้อยอะค่ะ เพื่อให้ดินมันชุ่มชื้นนะคะ
ทองอุไรที่เรากล้าไว้นะคะ ก็โตแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะรอให้โตอีกสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราค่อยแยกต้นกล้านะคะ การเพาะเมล็ดนะคะ จะขึ้นไวมาก 3-4 วันเขาก็ขึ้นต้นกล้าออกมาแล้วนะคะ ส่วนการปักชำเดี๋ยวเรามาดูปักชำนะคะ ใบยังสดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ออกยอดใหม่เต็มเลยนะคะ นี่ก็เห็นรากแล้วนะคะ รากเขายาวมาถึงนี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ารากเขาจะออกทุกกิ่งหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกิ่งนี้กันก่อนนะคะ นี่รากออกแล้วนะคะ กิ่งนี้ นี่นะคะ รากเขาก็เยอะอยู่นะคะ ต้นทองอุไรเนี่ยรากฝอยเขาจะเยอะมาก กิ่งนี้ยังไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราจะชำไว้ต่อนะคะ แต่ก็ยังไม่เหี่ยวไม่แห้งนะคะ กิ่งนี้ออกเยอะค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ กิ่งนี้รากเยอะอยู่ ไปกิ่งนี้ค่ะ กิ่งนี้ยอดออกดีมากเลยค่ะ รากก็เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกเลยค่ะ เดี๋ยวเรารดน้ำแล้วเราก็ไปไว้ที่ร่มๆก่อนนะคะ ปล่อยให้เขาแบบปรับสภาพอากาศก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่ออกรากนะคะ เราก็ไปปักชำต่อค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ